ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่เช่นเคย753 กับเกม pso2 new genesis นะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่มีกิจกรรม แล้วก็อะไรหลายอย่างนะครับ คือถ้าเสียงผมแปลกๆไปก็ ไม่ต้องคิดมากนะครับ เพิ่งตื่น เมื่อกี้เอง โอเค คือกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาใหม่ใน pso2 new genesis แรกๆเลยนะครับ เอาง่ายว่ามันเป็นกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาอันแรกเลยแหละ เป็นอันแรกเลยแหละมั้งที่ผม คิดว่ามันเข้ามานะ ที่ไม่ใช่การอัปเดตแบบเป็นการอัปเดตเฉย และกิจกรรมนี้นะครับ ผมไม่เคยเล่น pso2 เวอร์ชันเก่านะครับ ผมเล่นแค่New Genesis เท่านั้น และกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมเดียว กิจกรรมแรกนะครับ ที่ผมเพิ่งเจอแล้วว่ามันแจกเพชรเยอะมาก นี่นะครับ แจกเพชรสูงสุดก็100ใช่100หรือเปล่า น่าจะสัก100นะครับ แต่ว่า ไอ้เพชรเนี่ยไม่เท่าไหร่ คือ สิ่งที่ผมอยากได้คืออาวุธ ไอ้อาวุธอันเนี้ยมันติดธาตุสายฟ้ามาให้ด้วยนะครับ นี่ติดธาตุสายฟ้ามาให้ด้วยอีกนิดนึง ทีนี้อาวุธที่ผมใช้ก็จะมีเป็นไอ้อันนี้นะครับแส้แล้วก็ปืนใหญ่อีกอันหนึ่ง โอเค เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมอยากได้อันแรกคือแส้นะ เพราะว่ามันเป็นอาวุธหลักของผมเลยแหละ ว่าเอาปืนใหญ่เนี่ยเอาตรงๆแล้วผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แล้วก็อาวุธของที่นี่นะค่อนข้างจะสวยพอสมควร แต่ก็อะไรนะ คือ เดี๋ยวผมจะบอกนะว่าไอ้ค่าอันเนี้ยมันสามารถหาได้จากไหน ค่าอันนี้สามารถหาได้จากการฆ่า monster ที่มีสัญลักษณ์อยู่บนหัว เอาเป็นว่ามันไม่ได้หายากอะไรนะครับ ส่วนพื้นที่ที่มีไอ้เจ้า monster พวกนี้อยู่นะ มันจะเป็นพื้นที่ที่มีไอ้แสงสีฟ้าอย่างนี้นะครับลอยตามอากาศ เหมือนเกล็ดหิมะประมาณนั้น เดี๋ยวแล้ว monster หายไปไหนเนี่ย ไม่เกิดเลย บอสเกิด น่ะทุกคนเห็นไกลๆนั่นไหมไอตัวนั้นแหละ มันมีนะครับ ปกติวิ่งแถวนี้มันจะต้องมีนะครับ นี่พวกนี้นะที่มันเป็น monster ที่ บอสก็สามารถมีไอ้เจ้าพวกนี้อยู่บนหัวได้เหมือนกัน คือ monster พวกนี้เนี่ยมันจะ drop ไอ้อันนี้ค่า S อะไรอย่างจำไม่ได้ มันก็มี quest สำหรับการที่เราเนี่ยไป อันนี้ด้วย quest เพื่อทำที่เอาไอ้อันนี้ นี่นะครับ2อัน3อัน อันที่จริงจะมีเยอะกว่านี้นี่แล้วก็สามารถไปรับ quest ที่ NPC ที่เขาขายของเมื่อกี้ได้ด้วยนะครับ แต่ก็มัน ตอนนี้ผมไม่ได้ทำคือทำเสร็จแล้วแหละแล้ว quest ใหม่ก็ยังไม่มานะครับ โอเค แล้วจะหาไอ้แต้มพวกนี้ได้ยังไงเยอะๆวิธีง่ายๆกับการหาเงินนะครับก็คือ PSE Bird นะครับ ใช่ PSE Bird คือคำตอบของทุกอย่างนะครับ เราไปที่โซนอันนี้กันก่อนเลย เอาเป็นว่าไปหาโซนที่มีคนอยู่เป็น จำนวนมากๆนะครับคือเอาเป็นว่าประมาณเต็มห้องก็น่าจะดี อันนี้ก็ใกล้ PSE Bird ละ โอเค ถ้าเรากำจัดจุดสีฟ้าตรงนี้ในขณะที่ไอ้ตรงเนี้ยมันยังเต็มอยู่นะครับมันจะได้ PSE Bird ทุกคนจะเห็นแถบฝั่งซ้ายบนนะที่มันเป็นหลอดนั่นแหละหลอด PSE ทีนี้ไอ้ ถ้า เรามาทำ quest เนี้ยตอนหลอด PSE ยังไม่เต็มนะครับยังไม่เต็มแบบนี้นะ แบบขาดไป1ขีดอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ไม่เกิด PSE Burst นะครับทุกคน นี่ ตอนนี้นี่เหลือขีดสุดท้ายแล้วมันต้องให้เหลือขีดสุดท้ายแบบนี้เท่านั้นทุกคน ใช่ผมลืมไปเลย แป้งมีท่านี้ด้วยนี่หว่า นี่ ท่ากังหันลมนะครับ โอ้โหได้เยอะมาก นี่นะครับคนยิ่งเยอะยิ่งช่วยกันได้ มันสามารถฟาร์ม PSE ได้ไม่ใช่ฟาร์มแต้มอันนี้ได้เยอะนะครับ เอาว่า ใช่ ผมบอกไปหรือยังนะว่าไอ้มอนที่มันมีสัญลักษณ์บนหัวนะครับมันจะแพ้ธาตุ มันจะแพ้ธาตุสายฟ้าอยู่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สามารถหาอุปกรณ์ได้ก่อนคนอื่นนะครับจะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบมากกว่าคนอื่นเราจะฟาร์มเร็วขึ้นนั่นแหละ โอเคบอสมาแล้ว ไหนดูซิบอสตัวนี้มีสัญลักษณ์หรือเปล่า เป็นบอสที่มีสัญลักษณ์โอเคเป็นบอสที่มีสัญลักษณ์บนหัวนะครับ ฉะนั้นก็ถ้าเราจัดการไอ้บอสตัวนี้ได้ก็จะได้สัก100ละมั้ง เอาง่ายว่าตอนนี้เรา กลับสู่ช่วงการฟาร์มสุดโหดของการเริ่มต้นเกมอีกครั้งนึงนะครับ คือ ตอนเราเริ่มเกมเนี่ยเราจะไม่มีตังค์ใช่ไหมแล้วตังค์เป็นสิ่งที่สำคัญมากของเกมนี้ และ ตอนนี้ กิจกรรมนี้สิ่งที่สำคัญก็คือเจ้าแต้มนี้นะครับ โอเค อ่ะ เปลี่ยนร่างละ โดดเข้าไป อันติ อ้าว ตายซะงั้น ตอนนี้มันกำลังยกมือขึ้นมากันอยู่ แล้วก็เมื่อกี้โดนไปนะครับ โอเค ได้มาอีก100โอเค PSE เบิร์นละ เอาละทีนี้ก็ใช้ท่าที่เคลียร์มอนระยะกว้างที่สุดนะครับ แล้วก็จัดการเลย โอ้ย บอสมาแล้วนะครับ ไหนบอสอ่ะ โอ้โห บอสอีกแล้วเหรอ โอเค เรียบร้อย โอ้ย รู้สึกเหมือนเพื่อนเขาอยากจัดการตัวนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บ ฟันเข้าไป นี่ ปึ๊บ ยังไม่ใช่ท่าไม่ตายดีกว่า รอใช้ตอนที่แบบมันร่วงลงนอนกองกับพื้นนะครับ โอเค damage สัก1,000ดีไหม โอ้โห 1,020 ถือว่าก็ไม่เลว การที่ damage จะขึ้น1,000ในโซนเลเวล15นี่ค่อนข้างจะยากนะครับ นี่ไง หลอด PSE burst ยังเต็มอยู่เลยนะทุกคน ถ้ามี quest สีฟ้าหรือสีเหลืองสีเขียวโผล่ขึ้นมาตอนนี้เนี่ย หลอด PSE เราก็มากพอที่จะทำ PSE burst อีกรอบได้เลย แต่ประเด็นก็คือมันไม่มี <laughs> ประมาณนั้นแหละ ตอนนี้เราก็เคลียร์มอนไปเรื่อยๆนะ เพื่อให้หลอด PSE มันยังเต็ม มาละ quest ไหน ตรงนู้น โอเคอ้าว โอเค ก็ไม่เชิงว่ามันจะต้องเกิด PSE Burst เสมอไปนะครับ มันจะมีโอกาสที่มันไม่ค่อยเกิดด้วย 20 นาทีแล้ว งั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยผมมาสอนฟาร์มไอ้เจ้า นี่นับแต้มใหม่อู้ กลับนบัตรนาว กลับนบัตรนาว ถ้าทุกคนจำได้นะที่ผมตกใจนะเพราะว่าแต้มมันขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ คือถ้าทุกคนจำได้ตอนแรกเราจะมีอยู่ 6,000 แต้ม ตอนนี้เราขึ้นมาเป็น 10,000 แต้มแล้ว โอเค เป้าหมายของผม ปึ๊บ จัดมา1อันเหลือ700โอ้โหเจ็บจี๊ด โอ้ไม่นะ เอาของเต็มเลย ใช่ครับของเต็ม นี้ก็เอา ดาบของผมมาได้แล้ว ปึ๊บ เรียบร้อย ขอบคุณครับ อะไรเนี่ยแร่3เลย แต่ damage ก็เยอะอยู่นะถึงมันจะเป็นแร่3แต่ damage มันค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ อาวุธ เอาเป็นว่าใช้นี่แทนกันแล้วกัน แล้วก็ อัพให้เต็ม ทุกคนคงอยากจะเห็นตอนผมอัพให้เต็มนะ ผมคงจะไม่ไปอัพหลังไมค์หรอก ใครที่อยู่ดูมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ใช่ ผมลืมบอกไป ยิ่งอาวุธแรสูงเท่าไหร่นะ มันจะยิ่งบวกค่านี้ได้มากขึ้นเท่านั้น แล้วก็ยัดอันนี้ลงอีกนะ มีเยอะ เพิ่มโอกาส แล้วก็ ใส่เข้าไปอีกนะครับ เพิ่มโอกาสอีกรอบหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมไปฟาร์มแร่หลังไมค์เองด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็อัดมาประมาณ 25 นาทีแล้ว ตัดน่าจะเหลือสักประมาณ 20 หรือไม่ก็ 10 นาทีนะครับ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกำลังใจผมด้วย แล้วสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว